มันจะได้เสียค่าลิขสิทธิ์
สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเบิ่ง การตกแต่งหางบั้งไฟแสนนะครับ ของทีมงานนครหนองไห้นะครับ หลังจากทวงแล้ว
หรือว่าใด
ได้ระดับแล้วนะครับ เพิ่นกสิมาพันพระเทพนะครับ หรือว่าใด นี่นะครับ การพันบาพระเทพกันไฟนะครับ กสิมีมือหมุนแบบนี้นะครับ อืมมีตัวซอยนะครับ วันงานดึงพระเทพก็มีสามคนนะครับ นี่นะครับทำงานกันเป็นทีมนะครับ สำหรับหางนี้นะครับ จัดไว้นะครับ สิออกทำการเมื่อวันที่สองมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บ้านโพนเมืองมะทัน อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เชิญพี่น้องแฟนพันธุ์แท้หางไม้ไฟหวานนะครับ ติดตามผลงานนครหนองไฮได้ที่บ้านโพนเมืองมะทันนะครับผม
ฮะคือสิเบิดไว้
สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ